เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
ฮะ
เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ยว่าได้หน่อไม้มา เอ่อ ว่าสิเฮ็ดอัน หน่อไม้ส้มหรือแม่น สิเฮ็ดหน่อไม้อิหยังถึงสิแกงดีบุ
แกง เผาบ่น้อยยาวๆสิต้องเผาเนาะ
อืม
อันนี้
หน่อไม้ได้มา จาก พุ่นน่ะทางพี่น้องทางขอนแก่นพุ่นน่ะ
เป็นหยังเพิ่นเอาฝากว่ะ
เออเพิ่นเอามาฝากเพิ่นหามาฝากนี่แหม
โอ้ยเพิ่นคือน้ำใจงามแท้หาหน่อไม้มาฝาก
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทางขอนแก่นก็ได้ เพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นก็อุตส่าห์หา หน่อไม้มาให้ เออนี่พี่น้องหน่อใหญ่ๆยาวๆ
เผาเนาะ
พ่อใหญ่ตุ่ยก็ว่าสิเผาเผาแล้วก็สิเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยน จั่งซี้ เอ่อเพิ่นหาถึงหน่อไม้สด
อิหยังนั่นซั่น
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วสำเร็จรูปแล้วนี่
ใช่ หน่อไม้ส้มจ้ะนะ
เพิ่นใส่ขวด ใส่ขวดเป็นตาฮักตาฮักนี่เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้ม พุ่นล่ะทาง อ่าพี่น้องทางขอนแก่นเพิ่นฝากมาให้เพิ่น อยากให้ อยู่อยากให้กินเพิ่นก็เลยเอามาให้ก็จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
หลายขวดอยู่ต้น
ที่เพิ่น มีน้ำใจ หาของฝากของต้อนให้เนาะ โอ
ดีเบิดละเนาะเพิ่นให้น้ำใจเพิ่นงาม
้ อืม อืม น้ำใจดีขอให้ เอ่อ ทำสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา ครับผม
หน่อไม้ยาว
หน่อไม้ยาวๆหรือว่าพ่อใหญ่ตุ้ยสิเอาไปเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนเผาไฟแล้วก็เคี่ยนเคี่ยนเคี่ยน แล้วก็เอาไปอูไปนั่น คันกินบ่หมดก็ขาย อืมเฮ็ดขายนำเฮ็ดกินนำ พี่น้อง
หน่อไม้บงหน่อไม้หยังวะ
หน่อไม้น่าจะเป็นหน่อไม้หน่อไม้อิหยังล่ะหน่อไม้ไผ่ป่าหรือหน่อไม้หงประมาณนี้
ปอก
อืมยาวแล้วเอาไปเผา หน่อไม้ เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินแซ่บหมดสำหรับคนมักหน่อไม้จั่งพ่อใหญ่ตุ้ยนี่มักหน่อไม้เด้พี่น้อง
หลายมือแล้วท่านเลยนี่
มักคักอีหลีสิบ่ว่าเป็นหน่อไม้ส้มหรือว่าเป็นหน่อไม้ สดแกงสดแกงเปื้อหรือเอาไป เผาไฟแล้วก็เคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนเฮ็ดไปไปซุปไปหยังโอ้เฮ็ดได้หลายอย่างหลายเมนูพูดถึงหน่อไม้นี่แซ่บพ่อใหญ่ตุ้ยมัก ผู้ลางคนเพิ่นหาว่าปวดแข้งปวดขานี่พ่อใหญ่ตุ้ยกินยามใดบ่เห็นปวดจักเที่ย เออมีแต่ว่ามันหลายโพดนั่นล่ะ อืม
มันน้อยโพดก็ว่า
<laughs> มีแต่ว่ามันน้อยโพด <laughs> พี่น้องหน่อไม้
หน่อไม้ส้ม
เพราะว่านาเข้านาฝนนาหยังแล้วลงทงลงทา ตามไร่ตามนาหน่อไม้ก็กำลังเกิดหลายเนาะเดี๋ยวนี้ แต่มีฮวกเด้อพี่น้องแฮ่งดีแกงใส่ฮวกหน่อไม้ส้ม โอ้ยเข้ากันขนาดนี้นี่ แกงใส่ฮวกเพิ่นก็เฮ็ดนั่น ขวดตอกออกแตกแอกดีดีมันน่ารักดี อืมซุปก็แซ่บเอาออกมาซุป
อ่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ
อันนี้ล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ